ตอนนี้เรามาเที่ยววัดดอนหวายนะครับ อืมพอดีเจ๊ใหญ่ก็สนใจชุดนอนแล้วครับ เออสายใหญ่ก็ดีเนี่ยกิ้งคงลุมเลย
ใส่เองใส่ไซส์นี้ค่ะ
อืม
เอออันนี้มันใหญ่เกิน
อืม กี่บาทครับเจ๊
ไอโลสามร้อยแปดสิบ
เอออืม
ไอโลพี่
อืม
เคยซื้อแต่สองร้อยห้าสิบสองร้อยห้าสิบนะค่าค่าธรรมดา
เออ
ไม่ไม่ผ้านี้เนี่ย
อืม
แล้วพี่ซื้อตรงมาเนี่ย
ซื้อมาสิบปีแล้ว
ไม่ได้แล้ว
โอ้มะม่วงเบาเขายังเหลืออยู่นะมะม่วงเบานะ ยังโดกเซยอยู่ เออ
คืออะไรมะม่วงเบา
มันยกขึ้นแล้วมันมีน้ำหนักเรียกว่าม่วงเบา
ข้าวโลละห้าสิบบาทนะก็มีนะพี่ชอบ ขายที่หมดเลยได้หมด
อันนี้พร้อมกินเลยใช่ไหม เท่าไหร่
แปดสิบกับร้อยหนึ่งอันนี้ร้อยหนึ่งอันนู้นแปดสิบ
สีแดงแปดสิบ สีขาวร้อยหนึ่ง
จ้า
อืม เป็นพัน นี่ร้อยหนึ่ง สีแดงแปดสิบ
แปดสิบจะหวานดีจ้ะ
เอาสีแดง เดี๋ยวเป็นลูกๆเหรอแม่
เป็นลูกก็ลูกเราเจ็ดสิบร้อยหนึ่ง
แบบนี้ล่ะ
อันนี้ห้าสิบ
ทองดีแล้วนี่ทำไมมันถูกล่ะมันมันเปรี้ยวเหรอ
หวานเจี๊ยบ
โอ้
เอาไหมจ๊ะ
หวานเจี๊ยบเหรอ
แปดสิบบาท
วันนี้ขายน้ำผึ้งเท่าไหร่คะ
แพ็คก็ร้อยจ้า
เดี๋ยวเราต้องเดินไปออกทางโน้นแล้วกลับมาที่เดิม เวลาเดินไปนี่
อันนี้ร้อยหนึ่งค่ะ ไม่มีเงินสดเหรอ
อ้าวแปดสิบ ครับ เรามาซื้อของกินครับที่ตลาดดอนหวายนะครับ
เป่าหนึ่งแถมหนึ่งจ้า
โอ้โหชมพู่แบบสวยเลยเนาะ เราจะเดินหาขาหมูทอดกัน ขาหมูทอด โอ้โห เจ๊นางมักซิดาเขาเฮ็ดยังไงคืองามเลยเจ๊นางเซอรี่ใหม่แล้วเจ๊นาง เซอรี่แบบถูกกว่าอยู่นู่นอีกร้อยเดียว นี่ไงร้อยเดียว น่าจะแซ่บกว่าสองร้อยมันเซอรี่
มีอันมาอันนั้นให้ปูเนาะ
เออ เดี๋ยวเดินไปก็เห็น
ครับล่องเรือกันจองบัตรได้เลยนะจ๊ะจองบัตรจองที่นั่งลงเรือจ้าเรือลำใหญ่เลยจ้าจองบัตรจองที่นั่งกันได้เลยนะเรือล่องไม่วิ่งชั่วคราว
ลดราคาอยู่นะคะหอมๆเลยแม่
ไปไหมจ๊ะคุณไปไหมไปล่องเรือกันจ้ารับลมชมวิวกันจองบัตรกันตรงนี้เลยนะจ๊ะรอบนี้จะมีบ่ายสองโมงจ้า เรือลำใหญ่บรรยากาศสบายๆจะจองบัตรได้เลย
ไม่เอาเพราะเดี๋ยวแม่ไม่อยู่แล้ว อ้าวก็เดินจาก ก็หาเจอกัน โทรหามาดิ
ข้าวมีก๋วยเตี๋ยวมีอาหารตามสั่งค่ะ นั่งไหนได้เลยค่ะ
เออมามาก่อน
ขาหมูปลาร้านเดียวกันค่ะเชิญค่ะ เป็ดย่างเป็ดพะโล้อาหารตามสั่งกันหมดค่ะ
เจ๊ว่ามาก่อน คนก็ยังคึกคักอยู่เนาะดอนหวายเนาะ คนยังเยอะอยู่ นึกว่าจะเงียบแล้ว แล้วมันเป็นวันอาทิตย์หรือเปล่า เยอะจริง เยอะดีเยอะดี คึกคืนดี ตลาดดอนหวายครับทุกคน คึกคืนดีครับวันนี้คนเยอะมากเลย นึกว่าคนเลิกเที่ยวแล้วยิ่งเที่ยวเหมือนเดิมโอ้โห คึกคักมาก คึกคักมากครับคึกคักมาก
อันนั้นหมูฝอยก็มีแต่ร้อยเดียว เดินเลยจ้าตัวด้านนี้เลยจ้า
โอ้โหเสียงเจียวเจ้าเจียวเจ้ามากเลยครับ สนุกสนานมากเลยครับ คนเยอะคนเยอะคนเยอะ
ถ้าชิมก่อนได้นะครับ
มีร้านเดียวเหรอ ทำไมไม่เห็นอีกเนาะ ก็เดินไปจนสุดแล้วทางเข้ามาแล้วก็ถอยกลับแล้ว ถ้าไม่มี
ร้อยเดียวพี่แล้วก็เต็มเส้นร้อยหกสิบ ได้ครับเดี๋ยวพรุ่งนี้
เดินทางอย่างไว้ใจเลยนะคะ
ใช่ที่กูไปเล่นดนตรีเมื่อก่อนมันจะเป็นร้านแซกโซโฟนหัวหินตรงกลางรถไฟ
ของฝากจ้าจ๋าเหรอ
เดี๋ยวโจ้โจ้พะโล้เลยค่ะ อ่ะเดินตามกันเด้อมันบ่หลงกัน
ไม่ไม่มีเราจะไปดูอะไรบ้างจ้า หน้าร้านหน้าร้าน หน้าร้านหน้าร้าน
มีให้ครับ ยายจ้า
นี่ซื้อรุ่นนี้ก็ได้
เอารุ่นใด
รุ่นนี้ก็ได้ นั่นก็สองนี่ไงเออนี่ไงสองร้อยสี่สิบไงเอากล่องหนึ่ง อืมเอาเลยเอาเลย
ตะเกียบมีครับเอาช้อนด้วยไหม
กลัวคุณต่อยอะไร
มีมีข้าวสวยขายไหม เขาเอาเอาสิบบาทแล้วนะแล้วขอกล่องกล่องนึง
ไม่สวย
อ่า ผมขอกล่องนึงด้วยนะ
เออ
เอานึ่งไม่เอาทอด
หาเสี่ยวให้มันบ่ หาเสี่ยวให้มัน
พี่แม่ทุกกันจ้า
น้ำพริกกะปิรสแซ่บเอาอยู่บ่
ไม่มีเวลากินจะกิน
ขอเชิญนะทางด้านนี้เลยนะคะมาเที่ยวท่องล่องลำน้ำกันเพลินๆพักผ่อนแบบสบายๆรับลมชมวิวไปกับเราทีมงานบริการเรือศรีสวัสดิ์ย้อนยุคนะคะจองบัตรลงเรือสวัสดิ์ลงเรือกันได้ค่ะ ขนมผลไม้อาหารเครื่องดื่มถูกอกถูกใจซื้อไปนำไปรับประทานกันได้บนเรือของเราเลยนะ เรือลำใหญ่ๆเลยนะคะพาเที่ยวท่องล่องท่าจีนค่ะ
ก็จะมีคนเข้าอยู่
สำหรับเรือในรอบนี้เราจะออกเดินทางกันนะคะในเวลา
ไม่แต่สารกันอยู่นะคะลองชิมดูก่อนค่ะ
บ่ายสองโมงค่ะเวลาสิบสี่เช้า
หมูหวานหมูหยองจ้ารับอะไรจ้าหมูหวานหมูแผ่นจ้า
อ่าตามสั่งมีนะคะ
มีครับพี่ด้านในก่อนเลยครับ
โอ้โหคนเยอะเหมือนเดิม เยอะกว่าเดิมอีกอ่ะ
สามชิ้นหนึ่งร้อยจ้า
สามชิ้นหนึ่งร้อย เอา เอาไปชิมดู
สามจะพอมั้งเนาะ
นะ
สามพอบ่
พอไหมลองลอง
สามอันหนึ่งร้อยเลยจ้า
เออพออยู่มาพอได้ชิมเนาะ เออ เลือกเอาเลยครับ
เอาไหม
นี่ไงมาเรือใหญ่ๆข้างบน
ยันเหมือนกันไหมยันร้อยเหมือนกันไหม
เอาทุกพัน
ตัดให้ได้ไหม
<laughs>
สั่งให้ได้นะ เดี๋ยวเราสักครู่ ได้เลยจ้า
ค่ากี่ครั้งไงหนุ่ม
ฝากไว้ก็ได้ถือไว้ก็ได้
ชิ้นร้อยหนึ่งค่ะ
ฝากไหม
ไหนแม่ ขายยังไงอะคะเนี่ย
สามชิ้นร้อยค่ะ
อ๋อสามชิ้นร้อย
สามชิ้นหนึ่งร้อย
สามชิ้นเลย
เอาสามชิ้น